สวัสดีครับบ้านสวน solar cell นะครับวันนี้วันหยุดครับผม วันนี้ผมจะมาเสนอ ชุดนอนนานะครับแผง 80 วัตต์ครับผม ใช้เปิดพัดลม ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็นาฬิกาบลูทูธนะครับเอาไว้ฟังเพลงครับจากโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงกันก่อนนะครับว่า แผงเป็นยังไงนะครับตัวนี้แผง 80 วัตต์นะครับ ยกให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดูสเปคนะครับ นะครับ ยี่ห้อโซลาโมบูดนะครับ ตัวนี้นะครับจะต่อเข้าไปที่กล่อง charger นะครับผมตามสายมาครับ สายจะต่อมาที่กล่อง charger นะครับ จะเข้าที่กล่อง charger นะครับ charger ตัวนี้นะครับผม charger ก็จะลงที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้นะครับ นะครับสเปคนี่ครับ12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับแต่แบตก้อนนี้จะ เสื่อมแล้วนะครับ แต่ก็จะใช้ช่วงที่ แดดแรงหรือมีแดดทั้งวันก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ตลอดครับ เพราะว่าแผง 80 วัตต์โมโนเนี่ยแดดครึ้มหน่อยก็จะผลิตไฟให้ได้อยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบตก็สมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูพัดลมนะครับ เป็นพัดลม 12 โวลต์นะครับ พัดลม 12 โวลต์นะครับ ลมแรงนะครับ เสียงดังไปหน่อยตัวนี้150 บาทนะครับ ซื้อในแอปออนไลน์ครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับจะมีพัดลมแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ โทรศัพท์1เครื่องนะครับ แล้วก็ นาฬิกาบลูทูธนะครับ ไว้เปิดเพลงในโทรศัพท์ของเครื่องนี้ครับ3อย่างนี้จะใช้ในกล่องเดียวนะครับกล่องนี้นะครับ ตัวนาฬิกาจะ ต่อจาก ไฟ5โวลต์ของ charger เลยนะครับ ตัวชาร์จตัวนี้ก็ใช้5โวลต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ชาร์จแบต อยู่ที่5โวลต์นะครับ ครับผม 86% แล้วจะเต็มแล้วโอเคครับ แค่นี้เราก็เปิดได้ ทั้งวันนะครับพัดลมฟังเพลงชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์3อย่างผมใช้3อย่างครับตัวนี้ ลงทุนไม่เยอะนะครับตรงนี้ต่อง่ายๆผมยังไม่ได้ใส่กล่องนะครับพอดีสั่งกล่องมาประกอบอยู่ ก็มาให้รีวิวให้ดูก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้มันมีอะไรบ้าง3อย่างนี้ก็ นอนนาได้ครับพัดลมเย็นๆนอนฟังเพลง นี่ครับนาฬิกาบลูทูธก็ตัวละ120 บาทฮะสั่งในแอปออนไลน์ครับผม ก็ชาร์จอยู่นะครับ ชาร์จอยู่ครับไฟแดงชาร์จอยู่ เปิดเพลง โทรศัพท์ พัดลมเย็นๆนอนอยู่นะ โอเคแล้วครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับบ้านสวนโซลาร์เซลล์ แล้วคราวหน้าจะแนะนำอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ